ฟ้ามน หัวใจไม่มีเรี่ยวแรง ฟ้าแกล้งหรือโชคชะตาพาเดินไป ชีวิตต้องมาดิ้นรน กี่คนที่จะเข้าใจ เส้นทางในบั้นปลายไม่เคยรู้ แค่กายหัวใจไม่เคยพิการ ไม่ต่างกับคนอื่นทั่วไป ขอเพียงความยุติธรรม ขอเพียงความเข้าใจ รอวันที่ฟ้าใส ได้เห็นทาง เพราะชีวิตทุกคนไม่เหมือนกัน ไม่มีใครอยากโชคร้าย เลือกเกิดเลือกตายเลือกโชคชะตาไม่มีทาง ร้อยหัวใจรวมเป็นหนึ่งเดียว ร้อยหนทางคิดทำเพื่อเขา ผู้พิการก็คงจะมีสักวันที่ดี สร้างคุณค่าชีวิตให้เขา อยู่ต่อไปยังมีศักดิ์ศรี เพียงคอยเขาได้มีโอกาส
สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับ เราก็กลับมาพบกับรายการรวมใจเป็นหนึ่งกันอีกแล้วนะครับ รายการของเรานะครับก็จะนำเรื่องราวข่าวสารและสาระที่น่ารู้เกี่ยวกับคนพิการมาฝากคุณผู้ฟังเป็นประจำครับ รายการของเรานะครับก็ออกอากาศในวันเสาร์อาทิตย์นะครับตั้งแต่เวลา 18:30 น.ถึง 19:00 น.ทางสถานีวิทยุศึกษา FM 92 MHz ทางอินเทอร์เน็ตนะครับก็รับฟังได้ที่ moeradiothai.net ครับ ทาง Facebook Fanpage นะครับก็เข้าไปที่ Fanpage วิทยุศึกษา FM 92 ส่วนคุณผู้ฟังที่อยากจะฟังผ่านแอปพลิเคชันบนมือถือนะครับก็ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันฟังเพลินของอสมท แล้วก็เลือกรับฟังที่วิทยุศึกษาครับ ส่วนคุณผู้ฟังที่ใช้กล่องรับสัญญาณดาวเทียมนะครับก็จะเป็นย่าน KU Band นะครับเลือกรับฟังที่ช่อง FM 92 รายการของสถานีวิทยุศึกษานะครับก็จะออกอากาศตั้งแต่เวลา 6 นาฬิกาถึง 22 นาฬิกาเป็นประจำทุกวันครับ รายการในวันนี้ผมสว่างศรีสมรับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการครับ คุณผู้ฟังครับ อีกไม่กี่วันนะครับ เราก็จะมีการเฉลิมฉลองนะครับ วันคนพิการสากล ในวันที่ 3 ธันวาคมนะครับ ซึ่งนอกจากจะเฉลิมฉลองในประเทศไทยแล้วนะครับ ก็จะมีการเฉลิมฉลองไปทั่วโลกด้วยนะครับ คุณผู้ฟังหลายท่านอาจจะสงสัยว่า ที่มาที่ไปของวันคนพิการสากลเนี่ยนะครับ เริ่มต้นเมื่อไหร่ มีที่มาที่ไปอย่างไร รายการรวมใจเป็นหนึ่งในวันนี้นะครับ ก็จะมานำเสนอถึงที่มาที่ไปของวันคนพิการสากล ติดตามได้ในช่วงถัดไปครับ คุณผู้ฟังครับ ก็อย่างที่ผมได้เกริ่นไว้ในช่วงต้นของรายการนะครับ ว่าวันนี้เราจะมาพูดถึงที่มาที่ไปของ วันคนพิการสากลครับ อย่างที่คุณผู้ฟังทุกท่านอาจจะทราบนะครับ ถ้าติดตามรับฟังรายการของเรามาโดยตลอดนะครับ วันที่ 3 ธันวาคมของทุกปี ก็เป็นวันที่ทั่วโลกนะครับ ก็จะเฉลิมฉลองวันคนพิการสากลนะครับ มีชื่อภาษาอังกฤษว่า International Day of Persons with Disabilities นะครับ ย่อว่า IDPD ครับ ในปี 2567 นะครับ หัวข้อหลักของการจัดงานเฉลิมฉลอง งานวันคนพิการสากลก็คือ Amplifying the Leadership of Persons with Disabilities for an Inclusive and Sustainable Future หรือถ้าจะแปลเป็นภาษาไทยนะครับก็คือ ขยายบทบาทความเป็นผู้นำของคนพิการสู่วงกว้าง เพื่ออนาคตที่ยั่งยืนและไม่ทิ้งใครครับ หัวข้อนี้นะครับก็สะท้อนถึงบทบาทสำคัญของคนพิการในการสร้างโลกที่ไม่ทิ้งใคร หรือว่าครอบคลุมคนทั้งมวลทั่วหน้า แล้วก็ยั่งยืนสำหรับทุกคนครับ แล้วก็เน้นย้ำนะครับถึงความสำคัญของ การมีส่วนร่วมของคนพิการในกระบวนการตัดสินใจที่ส่งผลกระทบต่อชีวิตของคนพิการเอง มาพูดถึงที่มาที่ไปกันบ้างนะครับ บทบาทความเป็นผู้นำของคนพิการเนี่ยนะครับ ก็ได้สะท้อนผ่านสโลแกนของการเคลื่อนไหวเพื่อสิทธิคนพิการระดับโลกนะครับ ที่ เรามักจะได้ยินเขาพูดกันว่า nothing about us without us นะครับ หรือแปลเป็นภาษาไทยว่า ทุกเรื่องของเราต้องมีเรา ในตอนต่อไปนะครับ ผมจะลงลึกในรายละเอียดนะครับของมอตโต้นี้หรือว่าสโลแกนนี้นะครับว่า ทำไมคนพิการในยุคก่อนเนี่ยนะครับ ถึงเน้นย้ำนักหนาว่า ทุกเรื่องของเราต้องมีเรา หนึ่งในเป้าหมายสำคัญของวาระคนพิการระดับโลกนะครับก็คือการ เสริมอำนาจแล้วก็บทบาทความเป็นผู้นำของคนพิการ ในช่วงหลายทศวรรษที่ผ่านมานะครับ คนพิการแล้วก็องค์กรที่เกี่ยวข้องกับคนพิการนะครับ เราจะเรียกว่า OPDs นะครับหรือย่อว่า Organization of Persons with Disabilities นะครับ ก็ได้ผลักดันการเปลี่ยนแปลงในชุมชนของตนเองนะครับแล้วก็เป็นผู้นำนะครับในการริเริ่ม โครงการที่ขับเคลื่อนโดยชุมชนคนพิการนะครับ ไม่เพียงเพื่อสิทธิและความเป็นอยู่ที่ดีของตัวเองแต่ก็ยังส่งเสริมการพัฒนาที่ครอบคลุมนะครับเช่นการสร้างโอกาสในการเข้าถึงบริการพื้นฐานสำหรับทุกคน กลุ่มคนพิการนะครับก็บรรลุเป้าหมาย อย่างที่กล่าวมานี้นะครับด้วยวิธีการที่เราเรียกว่าการทำงานแบบมุ่งเป้าหมายและบูรณาการ นะครับเช่นการให้คำปรึกษานะครับแก่รัฐบาลหรือว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง แล้วก็รวบรวมแล้วก็วิเคราะห์ข้อมูลนะครับรวมถึงสนับสนุนด้านนโยบายแล้วก็การตรวจสอบความรับผิดชอบนะครับของหน่วยงานต่างๆความเป็นผู้นำระดับโลกนะครับก็เป็นความสำเร็จที่สำคัญนะครับ ในอดีตนะครับความเป็นผู้นำของคนพิการในกระบวนการระหว่างประเทศแล้วก็กรอบการทำงานระหว่างรัฐบาลนะครับก็ได้สร้างให้เกิดความสำเร็จที่โดดเด่นหลายอย่างนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งอนุสัญญาว่าด้วยสิทธิคนพิการนะครับหรือว่า Convention on the Rights of Persons with Disabilities นะครับย่อว่า CRPD นะครับก็เป็นสนธิสัญญาสำคัญ ที่รวมเป้าหมายของการพัฒนาสำหรับคนพิการเข้าไว้ในกรอบสิทธิมนุษยชนระหว่างประเทศ กระบวนการร่างอนุสัญญานี้นะครับก็โดดเด่นด้วยบทบาทความเป็นผู้นำ ของคนพิการแล้วก็การมีส่วนร่วมของชุมชนคนพิการระดับโลกนะครับรวมถึงการรวมพลังขององค์กรประชาสังคมแล้วก็ชุมชน ที่ทำงานระหว่างรัฐบาลนะครับ ในตอนต่อไปนะครับผมก็จะมาพูดถึง CRPD นะครับในรายละเอียดที่มากกว่านี้นะครับ อีกอันหนึ่งที่สำคัญก็คือมติที่ 2475 ของคณะมนตรีความมั่นคง แห่งสหประชาชาติหรือว่า UNSC นะครับก็เป็นครั้งแรกนะครับที่มติของคณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาตินี่นะครับก็กล่าวถึงสถานการณ์แล้วก็การคุ้มครองคนพิการในบริบทของสันติภาพและความมั่นคงครับ การพัฒนานโยบายระดับโลกในปัจจุบันนะครับ ในปีนี้นะครับสมัชชาใหญ่แห่งสหประชาชาตินะครับก็ได้ยอมรับมติการพัฒนาที่ครอบคลุม สำหรับและโดยคนพิการนะครับก็มีการเรียกร้องให้ประเทศสมาชิก ที่อยู่ในระบบของสหประชาชาติแล้วก็พันธมิตรอื่นๆเนี่ยนะครับร่วมผลักดันวาระปี 2030 นะครับก็คือเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนนะครับที่เราจะรู้จักกันในชื่อของ SDG นั่นเองนะครับ แล้วก็รวมถึง CRPD นะครับซึ่ง ทั้งสองอย่างนี้นะครับก็จะนำมาใช้ในการแก้ปัญหา ที่มีความท้าทายในระดับโลกนะครับในเชิงรุก มติฉบับนี้นะครับก็ยังมุ่งเน้นการส่งเสริมการมีส่วนร่วมแล้วก็การใส่มุมมองของคนพิการพร้อมทั้งผลักดันให้ประเด็นเกี่ยวกับคนพิการเป็นหัวใจสำคัญในวาระระดับโลกนะครับ การเฉลิมฉลองวันคนพิการสากลในปีนี้นะครับก็จะเกิดขึ้นในช่วงเวลาสำคัญนะครับที่มีพัฒนาการระดับโลกนะครับเช่นการประชุมสุดยอด อนาคตนะครับหรือว่า Summit for the Future นะครับแล้วก็ข้อตกลงเพื่ออนาคตนะครับก็คือ Pact for the Future แล้วก็ กรอบความร่วมมือด้านดิจิทัลระดับโลกนะครับ กรอบงานเหล่านี้นะครับก็มุ่งหวังเพื่อที่จะฟื้นฟูระบบพหุภาคีเสริมสร้างความมุ่งมั่นนะครับ ภายใต้วาระปี 2030 แล้วก็ปรับปรุงการบริหารจัดการระดับโลกเพื่อตอบสนองต่อความท้าทายในปัจจุบัน กรอบงานเหล่านี้นะครับก็สอดคล้องกับเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนหรือว่า SDG แล้วก็เปิดโอกาสในการส่งเสริมสิทธิของคนพิการนะครับ โดยเฉพาะในประเด็นสำคัญนะครับเช่นความขัดแย้งการวิทยาศาสตร์และนวัตกรรม เยาวชนพิการแล้วก็การสร้างสภาพแวดล้อมที่ทุกคนสามารถเข้าถึงได้ครับ ก้าวต่อไปสู่ปี 2025 หรือว่า 2568 นะครับการประชุมสุดยอดการพัฒนาสังคมครั้งที่ 2 ในปี 2025 หรือว่าปีหน้าเนี่ยนะครับก็จะเป็นช่วงเวลาสำคัญในการประเมินช่องว่างที่ยังคงมีอยู่นะครับแล้วก็จะเน้นย้ำถึงความมุ่งมั่นต่อปฏิญญาโคเปนเฮเกนแล้วก็แผนปฏิบัติการนะครับ เพื่อที่จะสร้างแรงผลักดันต่อเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนไปสู่ปี 2030 วันคนพิการสากลปี 2024 นะครับก็จะเป็นโอกาสสำคัญในการส่งเสริมบทบาทของคนพิการในฐานะเสาหลักของการพัฒนาสังคมอย่างยั่งยืนนะครับ และเราก็จะเน้นว่าการเติบโตทางเศรษฐกิจเพียงอย่างเดียวนะครับก็ยังไม่เพียงพอในการจัดการกับความไม่เท่าเทียมเชิงโครงสร้างที่ลึกซึ้ง การเฉลิมฉลองนะครับที่เป็นหัวใจสำคัญนะครับในวันที่ 3 ธันวาคมปีนี้นะครับก็จะจัดขึ้นนะครับที่สำนักงานใหญ่สหประชาชาตินิวยอร์กประเทศสหรัฐอเมริกานะครับ งานก็จะเริ่มต้นด้วยการเปิดตัวแล้วก็การอภิปรายนะครับ ซึ่งจะมีการทบทวนการพัฒนาที่สำคัญในวาระคนพิการระดับโลกนะครับเช่นการประชุมของรัฐสมาชิกหรือว่ารัฐภาคีของอนุสัญญาว่าด้วยสิทธิคนพิการครั้งที่ 17 นะครับ การประชุมสมัชชาใหญ่แห่งสหประชาชาติครั้งที่ 79 แล้วก็ การเตรียมตัวนะครับสำหรับการประชุมสุดยอดการพัฒนาสังคมครั้งที่ 2 ในปี 2568 ครับ ในการอภิปรายหรือว่าการสนทนาในงานวันที่ 3 ธันวาคมนะครับก็จะมีการประชุมหารือนะครับการเตรียมตัวสำหรับการจัดงานสุดยอดการพัฒนาสังคมครั้งที่ 2 นะครับเพื่อที่จะหาโอกาสในการเร่งความก้าวหน้าตามเป้าหมายปี 2030 นะครับซึ่งก็เหลืออีกเพียง 6 ปีเท่านั้นหรือถ้าเป็นปีหน้าก็จะเป็น 5 ปีนะครับ จะต้องมาประเมินความสำเร็จกันนะครับว่า SDG เนี่ยนะครับเราได้ทำอะไรไปบ้างยังเหลืออะไรที่ยังไม่ได้ทำและจะต้องใช้เวลามากน้อยแค่ไหนนะครับ รวมถึงมติ ที่ 2475 ของ UNSC นะครับที่จะเป็นการปูทางสู่ความก้าวหน้าในด้านกฎหมายและก็นโยบายระหว่างประเทศ อีกเรื่องหนึ่งนะครับที่จะมีการอภิปรายกันก็คือวิกฤตการณ์สภาพภูมิอากาศนะครับ ก็จะมาดูกันว่าเราจะรวมคนพิการโดยเฉพาะเยาวชนนะครับในวาระการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศได้อย่างไรรวมถึงแนวทางการศึกษาแบบเรียนรวมนะครับเพื่อสนับสนุนบทบาทของผู้นำคนพิการครับ ในส่วนของประเทศไทยนะครับก็จะมีการเฉลิมฉลองวันคนพิการสากล ประจำปี 2567 นะครับ กรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการนะครับก็จะร่วมกับสมาคมสภาคนพิการทุกประเภทแห่งประเทศไทยองค์กรคนพิการแล้วก็เครือข่ายทุกภาคส่วนนะครับ ก็จะช่วยกันจัดงานวันคนพิการสากล ประจำปีนี้นะครับอย่างยิ่งใหญ่ภายใต้แนวคิดขององค์การสหประชาชาตินะครับก็จะเน้นการสร้างสังคมที่ทุกคนมีส่วนร่วมอย่างแท้จริงนะครับ งานก็จะจัดขึ้นในระหว่างวันที่ 3 และ 4 ธันวาคม 2567 ณ ห้อง Royal Jubilee Ballroom อาคาร Challenger Impact เมืองทองธานีจังหวัดนนทบุรี กิจกรรมในครั้งนี้นะครับก็จะมีการออกแบบกิจกรรมที่ตอบโจทย์ความต้องการของคนพิการทุกประเภทนะครับให้ความสำคัญนะครับกับการเข้าถึงอย่างเท่าเทียมนะครับเพื่อที่จะสะท้อนแนวคิดสังคมที่เป็นธรรมเสมอภาคและเท่าเทียม ภายในงานนะครับก็จะมีการจัดแสดงนิทรรศการบริการเพื่อสนับสนุนคนพิการแล้วก็การมอบรางวัลเพื่อเชิดชูเกียรติหน่วยงานที่ส่งเสริมคุณภาพชีวิตของคนพิการครับ งานในวันที่ 3 ธันวาคมนะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นการเตรียมความพร้อมนะครับ ก็จะเริ่มต้นด้วยการกล่าวถึงวัตถุประสงค์ของการจัดงานนะครับโดยกรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการนะครับแล้วก็หลังจากนั้นก็จะมีการซักซ้อมพิธีการมอบรางวัลแล้วก็การแสดงความยินดีกับผู้ที่ได้รับโล่ประกาศเกียรติคุณนะครับ งานในวันที่3นะครับก็จะไม่ได้เปิดเป็นสาธารณะนะครับก็จะมีเฉพาะผู้ที่เกี่ยวข้องเท่านั้นนะครับที่จะเข้าไปร่วมพิธีการซักซ้อมการมอบรางวัลแล้วก็การจัดงานนะครับ งานหลักนะครับจะอยู่ในวันที่ 4 ธันวาคม 2567 นะครับ ช่วงเช้านะครับก็จะมีกิจกรรมสร้างโอกาสนะครับเช่นการมอบรถเข็นคนพิการโดยนายอนุกูลปิดแก้ว ปลัดกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะครับแล้วก็จะมีพิธีมอบรางวัลสถานที่ที่เอื้อต่อการใช้ชีวิตของคนพิการหน่วยงานภาครัฐที่ส่งเสริมการจ้างงานคนพิการองค์กรที่ให้บริการแก่คนพิการแล้วก็ได้รับการรับรองมาตรฐานระดับดีเยี่ยมครับ ช่วงบ่ายนะครับก็จะมีการฉายวิดีทัศน์พิเศษนะครับเรื่องเพิ่มโอกาสและเสริมสร้างคุณค่าคนพิการในสังคมที่เท่าเทียม ตามด้วยการอ่านสารวันคนพิการสากลนะครับโดย UN Resident Coordinator นะครับหรือว่าผู้ประสานงานประจำประเทศไทยขององค์การสหประชาชาติ ท่านก็จะมาอ่านสารเป็นภาษาอังกฤษนะครับ แล้วเราก็จะมีตัวแทนจากประเทศไทยนะครับก็คือนายกสมาคมสภาคนพิการทุกประเภทแห่งประเทศไทย ที่ก็จะอ่านสารวันคนพิการสากลเป็นภาษาไทยครับ ไฮไลท์สำคัญก็จะอยู่ที่พิธีเปิดนะครับ ซึ่งทางผู้จัดงานก็ได้มีการเทียบเชิญนะครับ นายกรัฐมนตรีนะครับ ให้มากล่าวสุนทรพจน์ เพื่อเน้นย้ำความสำคัญของการพัฒนาสังคมที่ไม่ทิ้งใครนะครับ แล้วก็จะมีการบันทึกความเข้าใจลงนามนะครับในบันทึกความเข้าใจความร่วมมือ โครงการนำร่องเพื่อสนับสนุนการศึกษาและเพิ่มศักยภาพคนพิการ แล้วก็ไฮไลท์นะครับของงานนี้นะครับ ก็จะมีการมอบรางวัลระดับประเทศและก็ระดับโลกนะครับ เช่น รางวัล Global IT Challenge for Youth with Disabilities 2024 นะครับ ถ้าจะแปลเป็นภาษาไทยก็คือ การแข่งขัน IT ระดับสากลของเยาวชนคนพิการปี 2567 นะครับ เราก็จะมีนิทรรศการนวัตกรรมเพื่อคนพิการนะครับ หากท่านนายกตอบรับมาร่วมงานนะครับ ท่านก็จะเดินเยี่ยมชมนิทรรศการเหล่านี้ด้วยนะครับ เป้าหมายของงานในปีนี้นะครับ ก็คาดว่าจะมีผู้เข้าร่วมงานกว่า 2,500 คนนะครับ ประกอบด้วยคนพิการ ครอบครัว ผู้ดูแล อาสาสมัคร เครือข่ายด้านคนพิการนะครับ รวมถึงผู้แทนจากหน่วยงานภาครัฐและเอกชน ตลอดจนประชาชนทั่วไปนะครับ ที่มีความสนใจนะครับ แล้วก็ให้ความสำคัญในการสร้างสังคมที่ไม่ทิ้งใครครับ งานวันคนพิการสากลปีนี้นะครับ จึงไม่ใช่เพียงแค่วันเฉลิมฉลองนะครับ แต่ก็ยังเป็นโอกาสสำคัญในการสร้างแรงบันดาลใจ เสริมสร้างความเข้าใจ แล้วก็ผลักดันการเปลี่ยนแปลงเพื่อสังคมที่เท่าเทียมสำหรับทุกคนนะครับ คุณผู้ฟังก็อย่าลืมนะครับ วันที่ 4 ธันวาคมนะครับ หากคุณผู้ฟังท่านใดสนใจอยากจะไปร่วมงานวันคนพิการสากลนะครับ ก็ไปได้ที่ห้อง Royal Jubilee Ballroom อาคาร Challenger Impact เมืองทองธานี จังหวัดนนทบุรีนะครับ ถ้าจะไปรถไฟฟ้านะครับ ก็ลงที่สถานีเมืองทองธานี หรือว่าสถานีศรีรัตน์นะครับ แล้วก็สามารถที่จะเรียกแท็กซี่ หรือว่ารถสาธารณะในบริเวณนั้นต่อเข้าไปในเมืองทองธานีได้ แต่ว่าในอนาคตนะครับ หากรถไฟฟ้าสายสีชมพูส่วนต่อขยายเข้าไปในเมืองทองธานีสร้างเสร็จนะครับ เข้าใจว่าน่าจะเสร็จในปีหน้าเนี่ยนะครับ ต่อไปเราก็จะสามารถที่จะเดินทางไปเมืองทองธานีเนี่ยนะครับ ได้โดยรถไฟฟ้าสายสีชมพูนะครับ เข้าไปถึง Impact Challenger เลย เราก็ได้ทราบนะครับ แนวทางในการที่จะเฉลิมฉลองงานวันคนพิการสากลของปีนี้ไปแล้วนะครับ ทั้งในระดับสากลแล้วก็ในส่วนของประเทศไทยนะครับ คราวนี้นะครับเราก็จะมาพูดถึงที่มาที่ไปกันบ้างนะครับว่าวันคนพิการสากลหรือว่า International Day of Persons with Disabilities เนี่ยนะครับ มีความเป็นมาอย่างไรนะครับ วันคนพิการสากลนะครับก็เริ่มต้นขึ้นนะครับในปีคศ 1992 นะครับหรือพศ 2535 นะครับ เมื่อสมัชชาใหญ่แห่งสหประชาชาตินะครับหรือว่า UN General Assembly นะครับก็ได้ประกาศให้วันที่ 3 ธันวาคมของทุกปี เป็นวันเฉลิมฉลองนะครับเพื่อที่จะสนับสนุนสิทธิแล้วก็ศักยภาพของคนพิการ รวมถึงการพัฒนาสังคมให้มีความครอบคลุมทั่วหน้าแล้วก็ไม่มีการเลือกปฏิบัติ ความคิดริเริ่มนี้นะครับก็เกิดขึ้นหลังจากการประชุมทศวรรษสากลเพื่อคนพิการ ในช่วงปี 1983 ถึง 1992 นะครับ ก็เน้นการส่งเสริมการพัฒนาสำหรับคนพิการในระดับโลก การจัด ให้มีวันคนพิการสากลเนี่ยนะครับก็มีเป้าหมายเพื่อที่จะส่งเสริมความเข้าใจเกี่ยวกับความหลากหลายทางร่างกายแล้วก็จิตใจนะครับตลอดจน สร้างแรงบันดาลใจให้ทุกภาคส่วนในสังคมร่วมมือกันขจัดอุปสรรคต่างๆที่ขัดขวางการมีส่วนร่วม หรือว่าการเข้าถึงสิทธิขั้นพื้นฐานของคนพิการนะครับเช่นการศึกษาการจ้างงานแล้วก็การมีส่วนร่วมในกิจกรรมทางสังคมต่างๆ ในแต่ละปีนะครับ องค์การสหประชาชาติก็จะกำหนดหัวข้อหลักสำหรับวันคนพิการสากลขึ้นนะครับเพื่อที่จะชี้นำกิจกรรมแล้วก็รณรงค์นะครับตัวอย่างเช่นหัวข้อที่เกี่ยวข้องกับเทคโนโลยีที่ช่วยให้คนพิการสามารถดำเนินชีวิตได้อย่างอิสระหรือว่าหัวข้อหลักนะครับที่เน้นการสร้างโอกาสให้คนพิการมีบทบาทในระดับผู้นำ วันคนพิการสากลนะครับก็เป็นโอกาสนะครับในการย้ำเตือนถึงความสำคัญของการสร้างสังคมที่มีความเท่าเทียม โดยเฉพาะการขจัดการเลือกปฏิบัติแล้วก็การส่งเสริมความเข้าใจนะครับในความแตกต่างหลากหลายของคนหรือว่าของมนุษย์เนี่ยนะครับ ก็จะก่อให้เกิดความร่วมมือจากทุกภาคส่วนนะครับเช่นรัฐบาลองค์กรเอกชนแล้วก็ชุมชนนะครับ ที่สนใจเรื่องนี้หรือว่าภาคประชาสังคมนะครับ ก็จะเป็นกุญแจสำคัญในการผลักดันให้เกิดการเปลี่ยนแปลงนะครับในเรื่องของการส่งเสริมสิทธิของคนพิการนั่นเองครับ หลายประเทศนะครับก็ใช้งานวันคนพิการสากลนะครับเป็นโอกาสในการที่จะประกาศหรือว่าปรับปรุงนโยบายที่เกี่ยวข้องกับสิทธิของคนพิการนะครับเช่น การกำหนดให้กฎหมายนะครับที่จะส่งเสริมการจ้างงานนะครับการปรับปรุงโครงสร้างพื้นฐานให้เข้าถึงได้นะครับหรือว่าการส่งเสริมการศึกษานะครับที่ครอบคลุมทั่วหน้าไม่ทิ้งใครไม่เลือกปฏิบัติต่อคนพิการนะครับ เทคโนโลยีก็เป็นปัจจัยสำคัญนะครับที่ช่วยสนับสนุนคุณภาพชีวิตของคนพิการนะครับ วันคนพิการสากลเนี่ยนะครับก็มักจะเน้นย้ำถึงการพัฒนาเทคโนโลยีนะครับที่สามารถปรับปรุงความเป็นอยู่ของคนพิการให้ดีขึ้นนะครับเช่นการใช้ซอฟต์แวร์ช่วยเหลือนะครับระบบนำทางสำหรับคนพิการทางการเห็นหรือว่าเครื่องมือช่วยสื่อสารสำหรับคนพิการทางการได้ยิน กิจกรรมเฉลิมฉลองในแต่ละประเทศเนี่ยนะครับก็จะมีความแตกต่างกันไปนะครับตั้งแต่การจัดงานสัมมนาการจัดนิทรรศการนะครับไปจนถึงการแสดงผลงานทางศิลปะของคนพิการ สิ่งเหล่านี้นะครับก็จะช่วยสร้างพื้นที่นะครับให้กับคนพิการได้แสดงศักยภาพของตัวเองแล้วก็เป็นแรงบันดาลใจให้สังคมเข้าใจแล้วก็ยอมรับความแตกต่างครับ ตั้งแต่เรามีการจัดงานวันคนพิการสากลมาตั้งแต่ปี 2535 นะครับ การจัดงานนี้นะครับก็ได้เพิ่มความตระหนักรู้ในเรื่องของสิทธิของคนพิการอย่างเห็นได้ชัดนะครับ หลายประเทศก็ได้มีการปรับเปลี่ยนทัศนคติแล้วก็โครงสร้างสังคมให้มีความเป็นมิตรต่อคนพิการมากขึ้น อย่างไรก็ตามนะครับก็ยังมีปัญหาแล้วก็ความท้าทายอีกมากมายนะครับที่จะต้องก้าวข้ามไปให้ได้นะครับเช่นการขจัดอคติแล้วก็การสร้างความเท่าเทียมในทุกมิติของชีวิต หรือว่าของสังคมนั่นเองครับ สรุปแล้วนะครับวันคนพิการสากลก็ ไม่ได้เป็นแค่วันที่มาเฉลิมฉลองวันคนพิการเท่านั้นนะครับแต่ว่า หลายๆประเทศนะครับก็ยังใช้เป็นโอกาสในการสร้างความเปลี่ยนแปลงเชิงบวกต่อชีวิตของคนพิการทั่วโลกนะครับ โดยการสร้างความเข้าใจที่ลึกซึ้งแล้วก็กระตุ้นให้ทุกคนในสังคมร่วมมือกัน วันคนพิการสากลนะครับจึงมีบทบาทสำคัญในการสร้างโลกที่ทุกคนสามารถเข้าถึงโอกาสแล้วก็สิทธิได้อย่างเท่าเทียมกันครับ และนี่ก็คือที่มาที่ไปของวันคนพิการสากล
วันคืนผ่านไป ความเป็นจริงมันต่างจากที่ฝัน สิ่งที่อยากจะทำ มันเลือนลางจนอยากจะเลิกไป หรือโชคชะตาขีดไว้ให้เป็นเช่นนี้ทำเท่าไรยังคงไม่ได้ ดี ปัญหายังมีตั้งมากมายไม่เห็นเลยแสงสว่างที่ตรงปลายทางจะเดินไปทางใดไรจุดหมา
ยเมื่อชีวิตไม่ได้ดังใจหวังไว้ก็ไม่เป็นอย่างหวังสู้ไปทำไมเมื่อความจริงนั้นยังไกล เมื่อวันนี้ที่โชคชะตาฟ้าฝนก็ไม่เป็นอย่างใจ สู้ไปทำไมเมื่อชีวิตนี้มันคงหมดแล้ว ได้อนุสรณ์ความปราชัยมันมาสุดแล้ว เหลือเพียงแค่วันจากไป เพียงลองเปลี่ยนมุม มองไปไกลยังสิ่งที่มุ่งหวัง ปัญหาที่รังควาน มันมาเพียงชั่วคราวเพื่อสอนใจ แค่ตั้งสติ อย่าโทษอย่าบ่นฟ้าดิน มองข้ามคนไร้ฝันที่ยามหมิ่น จุดหมายคือสิ่งที่ต้องไป แค่เธอเปลี่ยนที่ตัวเองเชื่อมั่นตัวเองศรัทธาจะเป็นแรงดึงดูดฝัน เปลี่ยนชีวิตให้ได้ดังใจต้องคิดต้องรับแต่สิ่งดีเรื่องรายยังมีแต่เราจะเลือกอะไร อยู่ที่ทัศนคติหนังสือและเพื่อนที่มีไว้ ใช้โชคชะตาที่มาขีดเขียนเธอคือคนนั้น เลือกที่จะเชื่อฟัง อะไร คือเธอเท่านั้น เลือกจะให้เป็น แบบไหน ถ้าอยากจะเปลี่ยนชีวิตให้ได้ดังใจต้องคิดต้องรับแต่สิ่งดี เรื่องรายยังมีแต่เราจะเลือกอะไร อยู่ที่ทัศนคติหนังสือและเพื่อนที่มีไว้ ใช้โชคชะตาที่มาขีดเขียนเธอคือคนนั้น เลือกที่จะเชื่อฟัง อะไร คือเธอเท่านั้น เธอเท่านั้น เลือกจะให้เป็นแบบไหน
คุณผู้ฟังครับนี่ก็คือเพลงที่มีชื่อว่าชีวิตสำคัญที่การเลือกนะครับ เราจะเลือกอ่านหนังสืออะไรจะคบเพื่อนแบบไหนจะอยู่ในสภาพแวดล้อมแบบไหนเราเป็นคนกำหนดเองนะครับ สิ่งที่เราเลือกนี่นะครับก็จะเป็นตัวกำหนดชีวิตแล้วก็อนาคตของเราด้วยครับ เป็นเพลงที่ผมแต่งไว้นานแล้วนะครับไม่ค่อยได้นำมาเปิดวันนี้ก็นำมาเปิดให้คุณผู้ฟังได้ฟังครับ เราก็มาถึงช่วงท้ายของรายการกันแล้วนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับที่ติดตามรับฟังรายการของเรามาโดยตลอดครับ คุณผู้ฟังท่านใดต้องการจะติดตามเราทาง Facebook นะครับก็ไปที่แฟนเพจรายการรวมใจเป็นหนึ่งนะครับเราจะมีอัปเดตข้อมูลข่าวสารใหม่ๆด้านคนพิการรวมถึงอัปเดตตอนใหม่ๆของรายการรวมใจเป็นหนึ่งด้วยครับ รายการในวันนี้ก็หมดเวลาลงแล้วครับพบกันใหม่ในครั้งต่อไปสวัสดีครับ
เพียงขอให้เขาได้มีโอกาส